สวัสดีครับ มาพบกับช่องโต๊ะพังนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ วันนี้นะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ประจำวันพุธนะที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มวยที่เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันวันนี้นะก็จะเป็นมวยวันลุมพินี แปดสิบเจ็ด นะครับ คู่ชกในวันนั้นก็จะมี คู่เอกนำรายการจะเป็นก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับ กับโชคปีชาพีเคแสนชัยอ่ะคู่นี้เราก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะ รวมถึงคู่เด่นดวงเล็กนะวันของโอม เอ็ม บี เค กับ อัสซาดูล่า อิมานกาซาลีเอฟนะครับ คู่นี้เราก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ของ เอนดูเออร์วิงนะจะพบกับเหมียวเอาฉี เป็นคู่ที่ห้านะมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ คู่นี้นี่มี แฟนมวยขอมานะครับ เราก็จัดให้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันก่อนนะครับ เรามาดูทางด้าน เคนดูเออร์วิงกันก่อน เคนดูเออร์วิงเนี่ยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดศูนย์แปด หรือ หกสิบสี่จุดเก้า กิโลกรัมนะครับ ส่วนสูง ห้าฟุต สิบเอ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร สูงมากๆนะครับ เป็นชาวสหรัฐอเมริกาอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะ ซ้อมอยู่ Fairtex Training Center นะครับ ทางด้านเอนดู เคนดู เอนดูซะแล้วนะครับ เคนดูเนี่ยเข้ามาชกในรายการวันนะ หนึ่งไฟท์นะครับ ก็ชนะน็อกยกสอง ยูเฮอิซูดะนะครับ อัตราการปิดเกมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนนะครับ เพิ่งเข้ามาชก แค่ไฟท์เดียวนะก็แล้วก็ชนะน็อกนะครับ ก็ โอกาสปิดเกมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวดูเอนดู เคนดู เคนดูเนี่ย เคยชกมวยไทยมาในรายการ อ๋อ เป็นรายการ ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพนะครับซูเปอร์แชมป์นะ ก่อนที่เขาจะมาชกวันนะครับ ก็ชนะ ไฟแรกเนี่ยแพ้ต้นเพชรลูกชิ้นเฮียพนมนะ แล้วก็มาชนะน็อกกระแสไฟโรงเรียนนายสิบทหารบก นะครับ แล้วก็ ชนะพลังพล อาจศึกมวยไทยนะครับ ก่อนที่จะมาแพ้ สุทินลินมวยไทย นะ แล้วก็สองไฟท์สุดท้ายในรายการลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็ ชนะเหนือเมฆ ป่องเซเว่นฟาร์ม ป่องเซเว่นฟาร์มนะครับแล้วก็ ไฟท์ล่าสุดเนี่ยไฟท์สุดท้ายเนี่ย ก็ชนะ ชนะน็อกยกที่สามนะครับมังกรขาวชอชัดชัย นักมวยไทยที่กล่าวมาแต่ละคนเนี่ยผมไม่รู้จักสักคนเลยนะอืมคือ ถ้าอยู่ในเกรดมวยไทยห้ายกก็คงจะ คงจะอยู่ในเกรดท้ายๆนะครับ ทางด้าน เคนดู เคนดูเนี่ย เคนดูต้องถือว่าเป็นมวยที่ เป็นมวยพอสมควรนะอ่าผมดูไฟท์ที่เขาชกกับทางด้าน ยู เอ อี ซือดะแล้วเนี่ยถือว่า อ่า มีความเป็นมวยเลยแหละอาวุธออกได้หลากหลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน เหมียวเอ๋าฉี่นะฮะนักนักชกชาวจีนนะ คนนี้นี่เป็นทาสแมวหรือเปล่าไม่รู้นะครับเหมียวเอ๋าฉี่นะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหกสอง ปอนด์นะครับหรือ หกสิบห้าจุดหก กิโลกรัมนะส่วนสูง ห้าฟุตสิบ นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนถือว่าสูงเหมือนกันนะครับ เป็นชาวจีนอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับซ้อมอยู่ที่ เอ่อ ขอขออนุญาตสะกดสักครู่นะ เอ่อ ลูซิงหมิงไฟขับ อ่าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับลูซิงหมิงไฟขับนะทางด้านเหมียวเอาฉี่เนี่ยมาชกในรายการวันสองไฟนะครับอ่าไฟแรกเนี่ยก็ชนะ ชินโกะ ชิบะตะจากญี่ปุ่นนะครับชนะ ที เค โอ ยกที่สองนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็แพ้ทางด้านเอลบุสออสมานอฟนะครับน่าจะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ อ่าในไฟนี้นะครับ อัตราการปิดเกมนะ ถ้าถ้าเป็นในในมวยไทยนะครับในมวยไทยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าคิดรวมๆก็ ห้าสิบ นะห้าสิบเพราะว่าแข่งสองชนะหนึ่ง นะเป็นแพ้น็อกชนะน็อกหนึ่งนะก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าคิดในกติกามวยไทยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือ ทั้งทั้งเหมียวทั้งเคนดูเนี่ย ก็เข้ามาชกในรายการวันเนี่ยยังไม่เยอะนะครับ อืมทางด้าน ทางด้านอ่าเหมียวเนี่ยเหมียวเนี่ย รายการอื่นที่เขาชกเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะก็น่าจะชกอยู่ใน อยู่ในจีนนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันนิดนึงนะ นะครับ ต้องมานี่ใหม่เลย อ่ะเคนดู เดี๋ยวมาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันหน่อย อ่ะเรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันหน่อยได้ละ โอ้โหหาตั้งนานนะครับ อ่ะ เรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันนะครับส่วนสูงเนี่ยทางด้าน เคนดูเออร์วิงเนี่ยสูงกว่านะครับเคนดูเออร์วิงเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะส่วนทางด้าน อ่า เหมียวเนี่ยเหมียวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ทางด้านเหมียวเนี่ยเหมียวเอาชีเนี่ยส่วนใหญ่ แกจะชกเป็นคิกบ็อกซิ่งนะแต่เขาก็ชกมวยไทยมาบ้างนะครับแต่ส่วนทางด้าน เคนดูเออร์วิงเนี่ยจะชกเป็นมวยไทย ซะ ซะส่วนใหญ่เลยนะคือแทบจะไม่เคยชกคิกบ็อกซิ่งเลยนะครับสำหรับเคนดูเออร์วิง นะครับ เรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันหน่อยนะ ทางด้าน เคนดูเออร์วิงเนี่ยสังเกตดูนะครับว่าการออกหมัดของเขาเนี่ยจะ เป็นการโจมตีที่ส่วนบริเวณหัวซะมากกว่านะครับเตะขาเนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลยส่วนทางด้าน เหมียวเนี่ยเหมียวเนี่ย จะมีเตะขานะครับต่อยหมัดคือบนลงล่างนะแต่ส่วนทางด้าน เออร์วิงเนี่ยจะเป็นมวยที่ เน้น ต่อยเข้าหน้าอย่างเดียวนะต่อยบริเวณหัวนะครับส่วน การป้องกันเนี่ยทางด้าน เอ็นเคนดูเออร์วิงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการป้องกันที่ดีกว่านะครับส่วนทาง ทางเหมียวเนี่ยก็ ไฟนั้นนี่น่าจะบวกกันไปเยอะนะครับก็รับไปทั้งลำตัวทั้ง ส่วนหัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว นะครับ เอาวันนี้ rate rate ราคาเปิดออกมาแล้วนะ rate ราคาเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปดู rate ราคาแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่าวันนี้ วันนี้ rate ราคานะครับทางด้านคู่เคนดู เออร์วิง นะครับ เป็นทางด้าน เอ๊ยยังไม่มีนะ rate เคนดูเออร์วิงยังไม่มานะครับ คู่นี้นี่เลทยังไม่มานะแต่ผมคิดว่าเนี่ย คิดว่ายังไงก็ ไม่น่าจะเป็นทางด้านเหมียวต่อนะครับเพราะคู่นี้ผมผมดูแล้วทั้งคู่นะ ทางเคนดูเนี่ยเป็นมวยที่ มีความเป็นมวยสูงนะครับยืนมวยสวยแต่ว่า รากฐานเนี่ยอาจจะยังไม่แน่นนะครับยืนขาหลักอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับความมั่นคงเลยอาจจะยังไม่ค่อยมีส่วนทางด้านเหมียวเนี่ย เหมียวเหมียวเอาฉี่เนี่ย เหมียวเนี่ยเป็นมวยต่อยสไตล์คิกบ็อกซิ่งยืนไม่เต็มเท้านะครับเข้าออกรวดเร็วนะแล้วก็ความเป็นมวยของมวยไทยเนี่ยผมยังมองว่าเขายังไม่ค่อยมีนะถึงแม้ว่าจะไล่แขนเป็นนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ยังออก ออกเตะต่อยมั่วๆอยู่นะครับ มันมันแตกต่างกับทางด้านเคนดูเออร์วิงนะครับเคนดูเออร์วิงเนี่ยแกจะมีความเป็นมวยสูง นะครับ มีหมัดมีศอกอาวุธครบเครื่องนะขาดแค่ความแข็งแรงนะครับคู่นี้เนี่ย ความหนักแรงเนี่ยความหนักแรงเนี่ยผมให้ไปทาง ทางด้านเออร์วิงนะเพราะว่าคือน้ำหนักหมัดอาจจะไม่ไม่ได้แรงกว่ากันเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่า ทางด้าน เหมียวนะเหมียวมัน มันเหมือนแบบว่า คือเขาสาวหมัดไปไปเรื่อยๆอ่ะไฟที่ต่อยกับ นักมวยญี่ปุ่นก็ผมก็ดูว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมองว่า เลทเนี่ยมันยังไม่เปิดออกมานะครับเปิดออกมาเป็นคู่อื่นนะ อ่าเลทเนี่ยมันยังไม่เปิดออกมาฉะนั้นวันนี้ทัศนคติเนี่ยยังไงผมก็มองไปที่เคนดูเออร์วิงนะครับความเป็นมวยเนี่ยดูดีกว่านะ ส่วนทางด้าน เหมียวเนี่ยเหมียวเนี่ยมันได้ความแข็งแรงนะพละกำลังนะครับแล้วก็ อาอาจจะมี ลูกฟุกนะ เหวี่ยงหมัดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอาจจะเข้าเป้าก็อาจจะน็อกนับได้นะครับแต่ว่าโอกาสที่หมัดของ เคนดูจะเข้าเป้าเนี่ยผมดูว่ามีมากกว่านะฉะนั้นวันนี้ผมออกชอบไปที่เคนดูเออร์วิง นะครับ อ่ะวันนี้ก็ ทัศนคติ นะวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับคู่เคนดูเออร์วิงกับเหมียวก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ชอบไปทาง เคนดูเออร์วิงนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะก็คงต้องขอจบ การวิเคราะห์วิจารณ์เท่านี้พอนะครับมันก็ดึกแล้วด้วยนะ วันหน้าเนี่ยมี คู่มวยดีๆเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเอามานำเสนอกันนะครับก็ทางช่องเนี่ย ถ้ามวยเปิดหัวรายการมาเนี่ยเราจะมีมวยชอบเปิดหัวเปิดหัวรายการนะลองเข้าไปดูกันได้ในในชุมชนของทางหน้าช่อง นะครับส่วน วิเคราะห์กันเป็นคู่ๆมวยชอบเป็นเป็นคู่ๆแบบเนี้ยนะอาทิตย์หนึ่งเราก็จะในรายการนะผมจะวิเคราะห์ให้สามคู่นะครับแล้วก็เดี๋ยว วันที่ชั่งน้ำหนักเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนในชอบหลังชั่งนะครับก็ ไอ้ตรงส่วน ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนตรงชอบหลังชั่งเราก็ไปดูเอาได้ใน ใน ชุมชนในช่องนะครับจะโพสต์เอาไว้นะ อ่าสำหรับ วันจันทร์อังคารพุธนะครับจะเป็นมวย ห้ายกนะก็ตามรายการประจำวันไปนะครับก็จะเป็นไลฟ์สดของอาจารย์ชัยพร นะครับก็ความรู้ข้อมูลนี้แน่นๆเลยประกอบการตัดสินใจได้สบายๆเลย นะครับ สำหรับวันนี้นะใครที่ยังไม่ได้กด ไลค์กด Subscribe กดติดตามนะก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับมีคลิปใหม่อาจจะได้ไม่พลาดกันนะรูปแบบการดำเนินรายการผมก็จะทำเป็นแบบนี้ละก็คือเรียวๆเลยเรียบๆง่ายๆนะครับไม่ต้องมาพิธีรีตองอะไรมากไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อนะครับก็คือ เปิดไล่ยาวไปเลยวิเคราะห์ให้ดูกัน ชัดๆเรียวๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ